ดีจ้า จ้า
สวัสดีจ้า
ช่องป้าหลานชวนชิมนะจ๊ะ มาพี่น้องมาเนี่ยวันนี้ตำซั่วขนมจีนปูม้า เลี้ยงน้องๆ
ถาดใหญ่ๆถาดใหญ่ๆเลี้ยงสาวๆ
น้อง เลี้ยงสาวๆเลี้ยงน้องๆไม่รู้จะทำอะไรเนาะพี่น้องเนาะป้าน้อยก็ไม่อยู่ มาพูดมากกินกันเลยพี่น้องมา สาวๆกินกันเลย ผักเนี่ยจ้าผักก็มี หน่อไม้ มีผักบุ้งนาแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เนี่ย อะไรวะ อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เนี่ยจ้ะไม่รู้จักชื่อ <laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ร้อน
เนี่ยหวานจ่อยอะ
หวาน อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น เออร้านนี้ข้าวปุ้นเส้นยาวนะ
วันนี้ไม่เผ็ดมาก เผ็ดจัดก็ไม่ไหว
อือหือ
ความหมายเป็นกระเพาะ
อืม
หน่อไม้อ่อนจังเลยจ้ะ
อืมอร่อยมาก
อ่อนแล้วหวาน อุ้ย
ร้านเขาอร่อยเลยซ้ำ
อืม อร่อยมาก อร่อยจริง
นี่ อืม อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
โคตรอร่อย
น้องนี่
ปูนัวนัว
มากินด้วยกัน
วันนี้พาแซ่บนะครับผม ว่างรอปูตุ้มต้องพาแซ่บกันไปก่อน แต่เส้นอร่อยมาก
น้ำขอน้ำหน่อยได้ปะ
ได้ค่ะ เป็นนะคะขอสาวหนึ่งที
อร่อยอร่อย อร่อยมาก
ก็ยังเผ็ดอยู่ดีเนาะ
ใช่
จ้า
ส้มตำไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยค่ะ
เนาะส้มตำไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บ
หวานแล้วนี่จ้ะ ไม่จะหมาย อื้อหือ
อร่อยนะเนี่ยว่าปะ
รสมาก
แซ่บแซ่บแซ่บ
ตำปูม้านะครับ เจ้าขนมจีน ผสมผสานกัน
อร่อย
เผ็ดนะ
น้ำเผ็ดจัง
ไข่เต็มเลยนะ
อืม
ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ด
แซ่บบ่
นี่ไข่
แซ่บหลาย
โอ้ยเผ็ดน่าดูเหมือนกันพริกกี่เม็ดไหมเนี่ย
แม่ค้าบอกจัดเต็มเลยจ้า
น้ำขายดีซะแล้ว
โทษโทษ
อื้อหือครีมแมวกระดองนี่เหรอ ไปนะเน้นๆเนี่ย นี่เธอเอาป่ะ เธอ เอาพวกอุ๊ย เอาพวกมาใส่เส้นจีน ที่นัวๆ ใส่ดองไป ใส่ดองไปนะครับ อื้อหือเนาะ
อร่อยไหมอิ๋ว อร่อยมาก
แถวนู้นไง
พี่ครีมอร่อยไหม
ไม่เก้าบาท50 บาทเนี่ยแล้วก็เนี่ย
อืมหกอ่ะ
ตามรถไป
บาทอย่างนี้เดียว พ่อที่เราตายเนี่ย
จ้าท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าหลานชวนชิมมั่งนะคะ เป็นช่องเปิดใหม่ ยังทำอะไรขัดขัดเขินๆถ้ามีอะไรผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยด้วยนะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะด้วยกาลเกต <laughs> แม่กาลเกตจ้ะ
แม่การะเกดมาเองนะจ๊ะเอาเจ้าจ้า
หวานจ่อยเลยเนี่ย
เป็นไงแซ่บไหมหวาน เอาน้ำหมดเหรอ
กินอยู่ดีๆตอนนี้ใช้มือแล้ว
นั่นแหละมือนั่นแหละมือจะแซ่บ
ช้อนได้มือได้
แซ่บใช่ไหม
มือก็จะแซ่บมาก
ค่อยๆกินละ
แซ่บหลาย
นี่เลยครับโอ้โหเชิญไปสั่ง
โอ้ยอร่อยก็อร่อยเผ็ดก็เผ็ด
เส้นยาวยาว
แก่แล้วเนาะสู้ไม่ไหวเผ็ด
อร่อย
หก
นะ
เดี๋ยวจะ ไม่ไหว
เริ่มค่ะ ฟังนะคะกินเลยกินกันเลย
อยู่ตรงเนี้ย
จบมาแล้ว
นี่ตัวนี้
เขาก็ต้องรู้
เราก็บอก
แล้วฟาร์มนี่ตัวอะไร
อืม
อาจารย์อะ
ไข่มัน เคยเห็นเลยเอาบ่ ลองบ่
เดี๋ยวก็โทรบอกแม่มึงขอโทษเลยมึง ไม่ได้พ่อไปเอาอีกนะ
ได้จ้ะ
ตลาดเขาปิดเขา ขออ้วนวัน ปวดหมู่ไป
โอ้โห
ขอโทษด้วย
แซ่บหลาย
ดูเรื่อง
แซ่บหลายแซ่บหลาย ทำไมมันเผ็ดจัง
อื้อหือลม
อุ้ย ลมฟ้าลมฝน
เมื่อวานนี้ทำทีท่าว่าจะตกวัน
แต่ไม่ตก
เมื่อวาน
วันนี้น่าจะตกแน่แน่
โอ้ยประมาณไม่ไหว
ลมแรงนะครับวันนี้ ฝนน่าจะตก
ขอน้ำหน่อยได้ไหมจ๊ะ
กวางมาเอาพริกปลาทูให้แม่ดิ
ไม่ไหวหนูขอข้าวเหนียวหน่อยได้ไหม
เมื่อกวางขอน้ำหน่อย
ไม่จ้ะ เอาละ
แบบมัน
นี่จ้ะ พริกปลาทูพริกปลาทูเมื่อวานหรือว่าป่นปลาทูนะจ๊ะวันนี้เหลือเลยเอาไปผัดโอ้โห อย่างนี้ดีกว่าแน่นอน เผ็ด
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ
แซ่บหลายจ้ะ
สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อืม